ค่ะทุกคนวันนี้ส่องดาราเดลี่จะนำเรื่องขำๆแซวๆระหว่างชีวิตจริงหลิงออมกับซีรีส์พี่ตะวันน้องไอร่ามาให้ชมกันค่ะ มีแฟนคลับแฟนด้อมของทั้งคู่หลิงออมทำโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างดอกไม้พี่หลิงและก็ดอกไม้ของพี่ตะวัน ที่นำมาเซอร์ไพรส์ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในซีรีส์เลยค่ะทุกคนพี่หลิงที่มาเซอร์ไพรส์ในงานรับปริญญาของน้องออมก็บอกน้องว่า พี่ต้องทำงานพี่อาจจะมาไม่ได้นะ และก็เดจาวูวนมาอีกรอบค่ะทุกคนเมื่อพี่ตะวันมาเซอร์ไพรส์น้องไอร่าที่งานคอนเสิร์ตแต่บอกน้องไอร่าว่าพี่อาจจะติดงานประชุมคณะกรรมการอาจจะมาไม่ได้นะ สรุปนะคะเป็นช่อดอกไม้อลังการมากค่ะคุณนาเป็นการเซอร์ไพรส์ของพี่หลิงและพี่ตะวันที่น่ารักและฟินสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนน้องออมบอกว่าพี่ตะวันเหรอจะมาสู้พี่หลิงได้ ก็แน่นอนอยู่แล้วสิคะก็พี่หลิงอ่ะเขาคือคนในชีวิตจริงของน้องออมมาเนอะ
พี่ตะวันตามใจน้องอ่ะ
พี่ตะวันเหรอ
เออทำไมพี่ตะวันตามใจน้องอย่างนั้นน่ะ
พี่ตะวันเป็นคนใจดี
ฮะ
พี่ตะวันเหรอจะสู้พี่หลิงอะ
นี่ น่ารักจังเลยอ่ะ
อะไรนะเห็นอยู่ใน X อะดอกไม้พี่ตะวันไม่ได้ครึ่งของพี่หลิงวัน
อืม โอ้
ตาประสานมิตรอะ ตาประสานมิตรอะ
เราว่านะไม่ว่าโมเมนต์ของหลิงออมชีวิตจริง หรือโมเมนต์ของพี่ตะวันกับน้องไอล่าในซีรีส์ทุกโมเมนต์ทุกรอยยิ้มคือสิ่งที่น่ารักที่สุด ไม่ว่าจะหลิงออมหรือพี่ตะวันน้องไอร่าเขาก็คือคนคนเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าชีวิตจริงเขาอะรักกันมากขนาดไหน จริงไหมคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ